สวัสดีวันหยุดจ้า มื้อนี้แม่ผู้พาเด็กน้อยมาเที่ยวทะเล พาพ่อดามาตกปลานำ คลื่นลมสงบแฮง แต่ว่าแดดแฮงแฮง <laughs> แต่รวมๆก็สวยดี ท้องฟ้าสีคราม น้ำทะเลสีเขียว มาทะเลก็ต้องมาหาอาหารกินอยู่ทะเล มากินไอติมอยู่ทะเลพร้อมสองสาวของแม่ <laughs> อ่ะ อีพ่อจ่าย ขนของไปจับจองพื้นที่ พ่อดากับผูกเปรอลูกสาวไว้แล้ว พี่ฟ้าสบายคักเนาะ น้องใบเฟิร์นสายชิล คนสวยมักม่วน มา มาเติมพลังกันก่อน พ่อดาสิมาตกปลา เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมระบาดเนี่ย พาลูกมาเที่ยวพร้อมได้ตกปลาพร้อม ถึงกินถึงเล่นเด้ออีน้อยๆเนี่ย
แม่บอกให้มองแม่
บรรยากาศดีดีเด้มื้อเนี่ย มา มานั่งชิลนำกัน มานั่งปิกนิกนำกันจ้า กินกุ้งกินหอยนั่งจิบเบียร์ซุมกัน อีพ่อยังบ่ได้นอนเด๋ เพิ่งออกกะมาเมื่อเช้านี่ แต่ว่าอยากมาตกปลา <laughs> พู้นน่ะ เบ็ดเพิ่นก็พร้อม จิบเบียร์เล่นท่าแล้วแม่ผัว <laughs> ใส่เสื้อตกปลาพร้อม ถ้าแม่นปลาเข้าก็สิย่างไปตกปลานำเพิ่น <laughs> แต่มื้อนี้ปลาบ่เข้า นอนเล่นดีกว่า เนาะ น้องใบเฟิร์นเนาะ น้ำลงคัก น้องใบเฟิร์นเต็มที่เลยจ้า อันนี้คือหาดแสงจันทร์ เพราะว่าแต่ละหาดมันสิเป็นรูปโค้งเหมือนพระจันทร์ คนมาตกปลานำโขดหินก็หลายหลาย เพราะว่ามื้อนี้วันหยุด แดดฮ้อนคักแล้ว ปะเข้าฮ่มน้องใบเฟิร์น แก้ฮ้อนก่อนนะ <laughs> ผ่อนคลายสบายใจดีเนาะ มีความสุขเด้ มาเล่นของเฮือน้อยกันจ้า ม่วนสองพี่น้องเพิ่นนะ
เราจะทำช็อกโกแลตชีส ไม่ช็อกโกแลตเมื่อกี้ก็ทำคัพเค้ก วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลต ให้มันเลียวลงมาดี
นี่คือผลงานของพ่อดามื้อนี้ พอให้หายคิดถึงเบ็ดแล้วล่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า